พระเจ้าปราสาททอง คนทรยศ ในบันทึกวันวลิต สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง คนทรยศ ในบันทึกวันวลิต พระเจ้าปราสาททอง พศ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อครั้งเป็นขุนนางในราชสำนักกรุงศรีอยุธยา ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมคดโกงทรยศหักหลังเพื่อขึ้นสู่อำนาจโดยผู้กล่าวหาก็คือวันวลิตหรือเยเรเมียส ฟานฟอลิต พศ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันสองร้อยหก เจ้าหน้าที่ของบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดา วันวลิตเคยรับตำแหน่งเป็นนายสถานีของ วี โอ ซี ประจำกรุงศรีอยุธยาระหว่างพศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ในช่วงเวลานั้นเขาได้บันทึกเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในกรุงศรีอยุธยารวมถึงพฤติกรรมของพระเจ้าปราสาททองเมื่อครั้งทรงรับราชการเป็นออกยาศรีวรวงศ์และออกยากลาโหมว่าได้วางแผนด้วยการตั้ง แล้ว ปลด พระราชโอรสของพระเจ้าทรงธรรมถึงสองพระองค์คือพระเชษฐาธิราชและพระเจ้าอาทิตยวงศ์เพื่อสร้างความชอบธรรมในการขึ้นครองแผ่นดินของพระองค์ เริ่มจากเมื่อพระเจ้าทรงธรรมสวรรคตออกยาศรีวรวงศ์เรียกประชุมขุนนางแจ้งพระราชประสงค์ของพระเจ้าทรงธรรมว่ามีรับสั่งให้พระเชษฐาธิราชซึ่งขณะนั้นมีพระชนมายุเพียงสิบห้าพรรษาขึ้นครองแผ่นดินและมีพระราชประสงค์ให้ตนเองออกยาศรีวรวงศ์ช่วยเหลือสนับสนุนการดูแลบ้านเมืองของพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ รัชกาลพระเชษฐาธิราชออกยาศรีวรวงศ์ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นออกยากลาโหมภายหลังพระปิตุลาพระพันปีศรีสินทรงก่อกบฏสถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์มีหัวเมืองหลายแห่งแข็งข้อแต่ทางการก็ปราบได้สำเร็จ พระเจ้าแผ่นดิน พระเชษฐาธิราช ทรงเห็นว่าพระองค์ทรงรอดพ้นจากศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวคนนี้แล้วก็ทรงปล่อยพระองค์ให้หลงระเริงกับความชั่วและของมึนเมาทุกชนิด บรรดาขุนนางเหลือที่จะทัดทานความทรนงและความน่าเกรงขามของพระองค์ได้ ประชาชนต่างเหลือระอาในความเหี้ยมโหดของพระองค์ พระองค์ไม่มีจริยาวัตรดีงามเหมือนพระราชบิดา ไม่อาจหวังสิ่งใดจากพระองค์ได้เลย ออกยากลาโหมจึงสบโอกาสอันเหมาะที่สุด จึงพร่ำบรรยายในสภาขุนนางถึงพระอารมณ์ร้ายของพระเจ้าแผ่นดิน ความเสเพลและมึนเมาแม้กระทั่งเรื่องความโหดเหี้ยมของพระองค์ แต่ตนก็ยังยึดมั่นในพระราชโองการครั้งสุดท้ายของพระเจ้าแผ่นดินองค์ก่อน พระเจ้าทรงธรรม ด้วยมีภาระรับผิดชอบทั้งมวลที่สุมตัวอยู่ คำบรรยายในเรื่องวิธีการทำงานและความตั้งใจดีที่ออกยากลาโหมแสดงให้ทุกๆคนทราบทำให้ได้รับความรักของประชาชนและขุนนางก็นิยมเขาโดยไม่ยากนัก ผลที่ได้รับคือออกยากลาโหมกลายเป็นคนสำคัญ ขณะนั้นออกยากลาโหมรวบรวมขุนนางต่างๆเป็นพวกต่อมาน้องชายออกยากลาโหมเสียชีวิต มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่และนำอัฐิของบิดามาประกอบพิธีใหม่อีกครั้ง ซึ่งธรรมเนียมดังกล่าวนี้ใช้เฉพาะพระเจ้าแผ่นดิน ทำให้พระเชษฐาธิราชทรงกริ้วทรงระแวงและทรงตัดสินลงโทษประหารชีวิตอันเป็นจุดพลิกผันให้ออกยากลาโหมร่วมมือกับออกยาพระคลัง และกองทหารญี่ปุ่นก่อกบฏยึดอำนาจและสำเร็จโทษพระเชษฐาธิราช หากเมื่อคณะผู้กบฏจะเสนอให้ปลงพระชนพระเชษฐาธิราช รวมถึงจะยกแผ่นดินให้ออกยากลาโหม ออกยากลาโหมก็ปฏิเสธ ภายหลังออกยาเสนาภิมุขหรือ ยามาดานางามาซา ขุนนางชาวญี่ปุ่นออกยากำแหงและขุนนางส่วนใหญ่เลือกพระเจ้าอาทิตยวงศ์พระราชโอรสอีกพระองค์ของพระเจ้าทรงธรรมขึ้นครองราชย์และเสนอให้ออกยากลาโหมเป็นผู้สำเร็จราชการ สร้างความไม่พอใจแก่ออกยากลาโหม หากเมื่ออยู่ต่อหน้าออกยาทั้งสองก็แซงเป็นมิตรดี ต่อมาออกยากลาโหม ใส่ความ ออกยากำแหงว่าเป็นต้นเหตุขององค์การสวรรคตของพระเชษฐาธิราช บังคับให้ขุนนางก่อกบฏและฝักใฝ่อยู่ในพระศรีสินจนพระเจ้าอาทิตยวงศ์ทรงตัดสินโทษประหาร ส่วนออกยาเสนาภิมุขออกยากลาโหมก็ สร้างเรื่อง เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชเป็นกบฏ เพราะไม่เข้ามาเมืองหลวงตามรับสั่ง พระเจ้าอาทิตยวงศ์รับสั่งส่งออกยาเสนาภิมุขออกไปปราบ เมื่อการสำเร็จก็ให้ออกยาเสนาภิมุขเป็นเจ้าเมืองแทน ก่อนจะใช้เล่ห์เหลี่ยมปล่อยข่าวว่ากองทหารญี่ปุ่นร่วมมือกับทหารฮอลันดาจะคิดการกบฏ ดังบันทึกตอนหนึ่งของวันวลิตที่ว่า อัญประกาศคู่ อย่างไรก็ตามเพื่อปล่อยให้ออกยาเสนาภิมุขพ้นจากความหนักอก และการอยู่ใต้บังคับบัญชาที่พระราชวังซึ่งเป็นความจำเป็น ออกยากลาโหมกล่าวว่าตนได้กราบทูลขอให้พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตำแหน่งเจ้าเมืองนครให้ในฐานะที่เป็นคนกล้าหาญที่สุดในประเทศ และมีความสามารถปฏิบัติพระราชกิจของพระเจ้าอยู่หัวได้ดีที่สุด คำป้อยยอนี้หลั่งไหลเข้าหูออกยาเสนาภิมุขอย่างได้ผล เมื่อสามารถจัดการกับขุนนางสำคัญ ออกยากลาโหมก็เกลี้ยกล่อมขุนนางในทำนองให้มีทัศนะต่อพระเจ้าแผ่นดินตามที่ตนเองต้องการ วันวลิตบันทึกว่า พระเจ้าแผ่นดินทรงเป็นเด็กมีอุปนิสัยสันดานหยาบชั่วร้ายและไร้สมรรถภาพ ทั้งเสริมว่าเป็นการขัดต่อกฎหมายบ้านเมือง ขนบประเพณีและสามัญสำนึกที่จะมอบความเป็นใหญ่และอาณาจักรที่มีอำนาจให้ตกอยู่ในมือของเด็ก ผลที่ได้ก็คือพระเจ้าอาทิตยวงศ์ถูกส่งไปแก้ไขกล่อมเกลาตามครรลองแห่งคุณธรรมโดยคณะสงฆ์ ส่วนออกยากลาโหมก็ได้รับเลือกจากเหล่าขุนนางให้ทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการ จนกว่าพระเจ้าอาทิตยวงศ์จะบรรลุนิติภาวะ ออกยากลาโหมปฏิเสธตำแหน่งหากวันวลิตบันทึกว่า ออกยากลาโหมแซงทำเป็นร้อนรนปฏิเสธตำแหน่ง แต่ด้วยที่ประชุมมองเห็นอย่างแจ่มชัดแล้วว่า ออกยากลาโหมปฏิเสธเช่นนั้นเป็นการแซงกลบเกลื่อนเท่านั้น จึงไม่มีผู้ใดไม่สนับสนุนการเลือกคราวนี้ เมื่อได้รับตำแหน่งออกยากลาโหมได้ปฏิบัติตนในระยะเริ่มแรกที่รับตำแหน่งผู้สำเร็จราชการอย่างดีเยี่ยม ดำเนินงานปกครองด้วยความระมัดระวังตั้งอยู่ในศีลในธรรมและเที่ยงตรง จนขุนนางเป็นอันมากลงความเห็นว่าสมควรจะมอบอาณาจักรและมงกุฎกษัตริย์ให้ ขุนนางบางคนลงความเห็นในเรื่องนี้โดยคำนึงถึงประโยชน์ที่จะสร้างโชคลาภของตน ส่วนคนอื่นๆเห็นคล้อยตามเพราะกลัวความโกรธของออกยากลาโหม โดยส่วนตัวออกยากลาโหมเองนั้นก็บอกแก่พรรคพวกว่า อาณาจักรหนึ่งจะมีกษัตริย์สองพระองค์ไม่ได้ และว่าตนเองคงจะประสบอันตราย เมื่อเยาวกษัตริย์ขึ้นครองราชย์ พระองค์คงหาทางจับผิดและมีใจอิจฉาริษยาเช่นเดียวกัน ดังนั้นเพื่อสงวนชีวิตไว้ในภายภาคหน้า ออกยากลาโหมจึงตกลงใจลาออกจากตำแหน่งผู้สำเร็จราชการและฐานันดรศักดิ์ สุดท้ายออกยากลาโหมก็สถาปนาขึ้นเป็น พระเจ้าปราสาททอง ส่วนพระเจ้าอาทิตยวงศ์ก็ถูกสำเร็จโทษ ที่กล่าวมานี้ก็แค่บางส่วนในบันทึกของวันวลิตซึ่งเนื้อหามีทั้งที่ตรง และต่างกับข้อมูลฝ่ายไทย